เอาเลยครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นสาวไทยเราแซงยุโรปฝรั่งทึ่งควีนบีมของเรามือทอง17คะแนนกับลีกฝรั่งเศสเกมแรกพร้อมกับคว้ารางวัล MVP ครับและก็อยู่ท็อป3ของลีกในตอนนี้รวมไปถึงอัปเดตลีกตุรกีครับต้องบอกได้เลยว่าศศิภาพร จันทวิสูตรยึดตัวหลักลงเล่นเป็นตัวจริงท่ามกลางเสียงเชียร์ที่เต็มความจุของสนามลีกตุรกีโอ้โหต้องบอกได้เลยว่าสาวไทยเรารอบนี้ครับเล่นลีกต่างประเทศพีคสนั่นมากกว่าเดิมแต่เรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมีทั้งภาพมีทั้งคลิปและสถิติมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า 70% ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาพูดถึงและก็เกาะติดความเคลื่อนไหวล่าสุดของสาวไทยเรากันบ้างที่เล่นอยู่ในลีกต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นลีกฝรั่งเศสที่มีควีนบีมพิมพิชยาครับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมหรือว่าจะเป็นลีกตุรกีที่มีศศิภาพร จันทวิสูตรร่วมเล่นอยู่กับทีมเดนิสลีซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าผลงานเป็นที่ประจักษ์มากๆกับเกมแรกของทั้งสองคนซึ่งเรามาเริ่มกันที่ลีกฝรั่งเศสกันก่อนนะครับเกมแรกครับพิมพิชยาโก๊กรัมนำทีมวองเดิร์ฟนองซี่นั้นต้องเจอกับเบซิเยแองเจิลเป็นทีมเยือนนะครับส่วนเจ้าบ้านเนี่ยเป็นวองเดิร์ฟนองซี่ต้นสังกัดของพิมพิชยาและสิ่งที่พลิกไปกว่านั้นครับคือเกมนี้ก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านวองเดิร์ฟนองซี่ที่สามารถเอาชนะไป3-0 เซตเซตแรกก็ชนะไป 25-20 เซตที่2ชนะไป 26-24 เซตที่3ครับชนะไป 25-23 แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงสิ่งที่มันเป็นไปได้การที่ควีนบีมของเรานั้นได้รับโอกาสเป็นตัวจริงทั้ง3เซตก็ถือว่าเกินความคาดหมายแล้วแต่ล่าสุดครับมีรายงานออกมากลับกลายเป็นว่าได้รับรางวัล MVP ครับในการลงเล่นเกมแรกที่ทำไปทั้งหมดนั้น17คะแนนย้ำอีกครั้งเกมแรกนะครับแต่ว่าควีนบีมทำไปทั้งหมด17คะแนนซึ่งสถิติทั้งหมดเนี่ยจากเกมรุก16คะแนนครับเล่นเกมรุกทั้งหมด33ครั้งสำเร็จ16ครั้งครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาก็ 48% รวมไปถึงยังบล็อกได้อีก1คะแนนครับและก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาเป็น 100% กับการบล็อกส่วนการเสิร์ฟครับเสิร์ฟไปทั้งหมด11ครั้งพลาดไปแค่1ครั้งเท่านั้นก็คิดเป็น 99% และการรับเสิร์ฟนั้นพิมพิชยาครับไม่น่าเชื่อว่าไม่พลาดเลยรับเสิร์ฟ 100% เต็มรวมถึงความแม่นยำในเกมรุกครับก็มีเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด 48% โดยก็ไม่ใช่เพียงแค่แฟนชาวไทยเราที่ตะลึงและก็ทึ่งเท่านั้นนะครับแต่ว่ายังมีแฟนฝรั่งเศสที่ออกมาทึ่งเช่นเดียวกันครับกับการเปิดตัวแล้วเป็นผู้เล่นทำแต้มหลักในเกมวันนี้เลยแม่นเกือบ 50% ทั้งเล่นนิ่งทั้งการเสิร์ฟทั้งการรับเสิร์ฟเนี่ยก็เห็นได้ชัดเลยครับว่าความมั่นใจเนี่ยเต็มเปี่ยมเกิน 100% และยังโดดเด่นเสถียรที่สุดภายในทีมด้วยสำหรับตอนนี้กับวองเดิร์ฟนองซี่โดยทางลีกฝรั่งเศสครับยังมีการอัปเดตสถิติออกมากับผู้เล่นแต่ละคนก็ทำให้พิมพิชยาครับตอนนี้อยู่อันดับที่3ของลีกฝรั่งเศสเล่นไป1เกม3เซตทำไป17คะแนนก็ตามหลังอันดับ1 3คะแนนตามหลังอันดับที่2 1คะแนนเท่านั้นโดยผู้เล่นที่เป็นตัวจริงของวงเดิร์ฟนองซี่ในเกมแรกเซตแรกเลยนะครับก็มีหมายเลข1พาราซิกและก็ยังมีวอลวิดเพื่อนร่วมทีมของพิมพิชยาเองที่อยู่กับ เยอรมันปีที่แล้วนะครับแล้วก็ยังมีคาราซากิโรบินสันและก็พิมพิชยาเองซึ่งเกมต่อไปก็ต้องรอติดตามกันเหมือนเดิมนะครับโดยฝั่งของโมเดิร์นนองซี่จะโคจรไปพบกับทีมอันดับ1ของตารางในตอนนี้ครับก็คือวอลเลโรซึ่งจะเป็นการเล่นเกมเยือนด้วยในวันที่18ตุลาคมตามเวลาไทยก็ประมาณ 1:00 นนะครับตอนนี้สถานการณ์ของตารางคะแนนวองเดอร์นองซี่ก็อยู่อันดับที่5ของตารางนะครับแข่งไป1เกมชนะรวดอันดับ1นั้นก็เป็นวอลเลโรอันดับ2ก็เป็นมาเรียเนสอันดับ3ก็เป็นวอลเล่อัลชักอันดับ4ก็เป็นแคนเนตวอลเลย์บอลก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้นะครับแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือความมั่นใจภายในทีมเนี่ยดูเหมือนพิมพิชยาครับจะถูกยอมรับเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่คว้าแชมป์ลีกเยอรมันไม่งั้นโค้ชเนี่ยก็คงไม่ลงเล่นเป็นตัวจริงแน่นอนแล้วพอมาเล่นลีกฝรั่งเศสดูเหมือนสรีระเนี่ยใกล้เคียงกันมากขึ้นไม่เหมือนกับเยอรมันนะครับที่ควีนวิมของเรานั้นดูเหมือนจะตัวเล็กมากกว่าก็ต้องรอติดตามกันกับแมตช์ต่อไปในวันที่18ตุลาคมนี้นะครับสำหรับลีกของฝรั่งเศสเอาละมาตามต่อกันอีกลีกหนึ่งกันบ้างนะครับที่ต้องบอกเลยว่าไม่พูดถึงไม่ได้กับลีกของตุรกีดิวิชั่น2ครับที่สถิภาพรนั้นได้รับโอกาสเป็นตัวจริงเช่นเดียวกันซึ่งก็สามารถพาทีมเดนิสลีครับเอาชนะเฟเนบาเช่3-0 เซตแต่ว่าเป็นทีมที่2ของเฟเนบาเช่เองในดิวิชั่น2ของลีกตุรกีนะครับโดยเซตแรกก็ชนะไป 25-16 ครับเซต2เอาชนะไป 25-14 เซตที่3ครับเอาชนะไป 25-12 คะแนนรูปเกมสกอร์เนี่ยก็เดี๋ยวว่าค่อนข้างขาดเลยแต่อีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องพูดถึงก็คือศศิภาพรครับได้รับโอกาสลงเล่นในเกมนี้ด้วยเรียกว่าเป็นการยึดตัวหลักเลยก็ได้เพราะเท่าที่ดูรูปภาพและก็วิดีโอนะผมคิดว่าศศิภาพรเองครับชนะใจโค้ชเป็นที่เรียบร้อยก็มีโอกาสลงตัวจริงมีโอกาสลงฟาดแต่ในส่วนของสถิติการเล่นครับลีกตุรกีก็ยังไม่อัปเดตออกมานี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดเกี่ยวกับสาวไทยเราในลีกของยุโรปนะครับทั้งฝรั่งเศสเอ่ยและก็ตุรกีเอ่ยผมชอบอย่างหนึ่งนะในลีกของตุรกีคือคุณผู้ชมดูได้เลยนะครับตามภาพที่เห็นอยู่นี้กับบรรยากาศกองเชียร์ที่มากันเต็มสนามมากันล้นสนามซึ่งก็ไม่น่าเชื่อเกี่ยวกับดิวิชั่น2ของตุรกีเองครับตอนนี้หน้าสื่อของตุรกีมีภาพของศศิภาพรลงทุกโพสต์ลงทุกสื่อเลยเพราะการโปรโมทเนี่ยยอมรับว่าฝั่งตุรกีโปรโมทดีมากดูจากกองเชียร์ดูจากบรรยากาศต่างๆไม่แปลกใจครับที่เขาไปถึงลีกระดับโลกแล้วสโมสรเดนิสลีของศศิภาพรนั้นมีการตั้งเป้าไว้ด้วยนะครับก็คือการคว้าแชมป์ลีกมีแฟนๆเข้าชมเนี่ยหลายพันคนเลยหลังจากการเล่นในบ้านซึ่งโปรแกรมต่อไปของเดนิสลีนะครับก็จะแข่งขันในวันนี้เจอกับอัลชาล่าเฟสไทซึ่งก็ต้องรอติดตามชมกันได้นะครับสำหรับวอลเลย์บอลลีกของตุรกีรูปแบบการแข่งขันเองก็จะแบ่งเป็น2กลุ่มครับและก็จะมาคัดเลือกกันอีกรอบหนึ่งทีมที่ไต่อันดับขึ้นไปเล่นลีกดิวิชั่น1ของตุรกีได้ยังไงก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับนักกีฬาสาวไทยเรากันด้วยนะครับสำหรับลีกของยุโรปส่วนอีกลีกหนึ่งครับลีกของอเมริกานั้นต้องบอกได้เลยว่าพรพรรณเกิดปราดและปีนุชแป้นน้อยยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมล่าสุดเก็บชัยชนะได้ทั้งคู่กับรายการ AU Pro Volleyball ซึ่ง leaderboard ตอนนี้หรือว่าตารางอันดับของผู้เล่นนะครับในสัปดาห์ที่2นั้นพรพันธ์ก็ถือว่าพังงาดขึ้นมาเป็นอันดับ7ของตารางกับตำแหน่งเซตเตอร์ที่มี 247 คะแนน ส่วนฝั่งปิยนุชแป้นน้อยนะครับก็กระโดดขึ้นมาเป็นอันดับ 11 ของตารางกับตำแหน่งลิเบโรและก็ถือว่าเป็นลิเบโรคนที่ 2 ด้วยนะครับที่ทำไป 226 คะแนน หลังจากพาทีมชนะได้ทั้งคู่กับสัปดาห์ที่ 2 ก็อย่างที่คุณผู้ชมทราบกันนะครับรายการนี้จะเป็นรายการที่เก็บคะแนนของผู้เล่นมากกว่า ถ้าเกิดมีฟอร์มดีเล่นดีพาทีมเอาชนะได้อยู่กับทีมที่ชนะเนี่ยก็จะมีแต้มที่ทะยานขึ้นมาในปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นอเบอร์ครอมบีนะครับสามารถคว้าแชมป์ไปครองได้ แล้วอันดับ 1 ในตอนนี้ของลีก AU Pro วอลเลย์บอลสหรัฐอเมริกาครับก็เป็นทอมสันจอร์แดนตำแหน่งตัวตีหัวเสาครับที่เก็บคะแนนไป 437 คะแนนตามมาด้วยแดนนี่ดริลที่ทำไป 328 คะแนน และก็ยังมีคูเปอร์รีแกนนะครับทำไป 326 เพอร์ซอนชาร่าทำไป 317 มอร์แกนเฮนอีกทำไป 248 และก็ยังมีแม็กเค้กมอลลี่แม็กเค้กนะครับที่ทำไป 241 คะแนน ส่วนฝั่งของแชมป์เก่าเบอร์ครอมบีนั้นก็ทำไป 151 คะแนนนะครับอันดับ 21 ของตาราง นี่ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับลีกสหรัฐอเมริกายังมีอีกนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตลีกของญี่ปุ่นให้คุณผู้ชมรับทราบกันก็กำลังแข่งขันอย่างต่อเนื่องเลยไม่ว่าจะเป็นทัดดาวหัตถยาหรือว่าอัจฉราพรคงยศส่วนชัชจรโมกศรีนั้นยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยในลีกต่างประเทศหากคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ NF Streaming ความบันเทิงครบวงจร